สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับสำหรับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ของผมนะครับซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นรอบที่ 2 และเป็นรอบสุดท้ายนะครับในเรื่องของ Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินนะครับสำหรับคนทั่วไป ซึ่งผมเลื่อนเวลาจัดนิดนึงนะครับจากเสาร์ที่ 16 เมษายน 65 เนี่ยเลื่อนเป็นอาทิตย์ที่ 17 เมษายน 65 นะครับเวลานะ 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับท่านที่สนใจสามารถติดต่อผ่าน LINE ID ผมนะครับเสก9599 นะครับ ก็เนื้อหาสำคัญต้องบอกว่าสำคัญจริงๆนะท่านจะเข้าใจทั้งหมดสำหรับท่านที่พลาดการประชุมสัมมนาออนไลน์ของผมนะครับตั้งแต่ปี 2019 2020 2021 นะครับท่านจะเข้าใจนะปัญหาเศรษฐกิจการเงินในขณะนี้นะครับสาระสำคัญนะความสำคัญของเงินนะการสร้างเงินจากอดีตสู่ปัจจุบันนะครับเงินกับหนี้สินเงินกับอำนาจเศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจจุลภาคนะครับเงินกับเศรษฐกิจเงินคือความชั่วร้ายหรือไม่นะครับเงินจากระบบธนาคารกลาง ปัญหาเศรษฐกิจและการเงินในปัจจุบันนะการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินแห่งศตวรรษนะครับเงินสกุลคริปโตและเงินดิจิตอลนะครับ Central Bank นะ Digital Currency นะครับบางท่านที่เคยพลาดนะการประชุมสัมมนาออนไลน์ผมตั้งแต่ปี 2019 2020 2021 นะท่านตามในการสัมมนาออนไลน์นี้นะครับท่านจะรู้เข้าใจปัญหานะที่ลึกซึ้งในขณะนี้นะครับและสำหรับท่านที่นะผ่านการประชุมสัมมนาออนไลน์ของผมมา2ตอนที่แล้วรอตอนที่3นะรออีกไม่นานนะครับผมเห็นสัญญาณที่บีบอัดเข้ามานะว่ามันจะเกิด การ crash ในไม่ช้านี้นะติดตามกันนะครับนะตอนที่3ซึ่งจะทำหลังจากที่เกิดนะเหตุการณ์นะครับการเปลี่ยนแปลงแห่งศตวรรษนะได้ถูกจุดชนวนขึ้นแล้วนั่นเองนะครับติดตามนะครับ ครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาชวนคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะการเมืองสังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่านะครับสิ่งที่ผมมองเห็นนะก็คือมันเป็นเรื่องของเกมนะครับของคนมีอำนาจนะครับเหมือนประชาชนคนทั่วไปเนี่ยที่ไม่ทันเกมนะครับท่านอาจจะนะไม่ทราบนะครับว่าเขากำลังนะเล่นเกมนะครับเรื่องของอำนาจกันอยู่นะครับมันคนมีอำนาจเนี่ยนะเขาสร้างเกมสงครามนะเพื่อผลประโยชน์ตนและพวกพ้องนะแต่ผลร้ายเนี่ยจะตกกับประชาชนส่วนใหญ่ที่ไม่ทันเกมนะครับในคลิปนี้นะผมก็จะมาทำให้แต่ละท่านมองเห็นภาพแล้วกันนะท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะก็ขอให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมมองเห็นแล้วว่าประชาชนคนทั่วไปเนี่ยนะท่านไม่สามารถนะสร้างความขัดแย้งนะในระดับที่ท่านจะสั่งกองทัพนะไปต่อสู้รบกันเป็นสงครามอันนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ผู้ที่จะทำเช่นนั้นได้ต้องเป็นบุคคลที่มีอำนาจนะนั่นก็คือ ผู้ที่นะสามารถสั่งนะมีนโยบายเช่นนั้นได้นะสามารถสั่งกองทัพนะให้ ไปต่อสู้กันนะส่งงบประมาณนะส่งอาวุธอุปกรณ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจต่างๆเนี่ยจึงขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจนั่นเองนะครับแล้วท่านทราบหรือเปล่านะว่าสิ่งที่เขาทำกันอยู่เนี่ยมันเป็นเกมนะซึ่งแน่นอนนะเวลาผมพูดไปนะ ก็เป็นมุมมองหนึ่งนะแต่หลายครั้งเนี่ยสิ่งที่ผมพูดสะท้อนออกไปนะเพื่อเปิดมุมมองให้หลายท่านนะครับที่อาจจะมองมิติเดียวชั้นเดียวเนี่ยให้ได้มองเห็นภาพใหญ่ภาพกว้างและลงลึกด้วยนะหลายครั้งเนี่ย พูดอะไรที่นะครับเขาเรียกว่าเปิดมุมมองนะแต่อาจจะนะเขาเรียกว่าเขาไม่ส่งเสริมเรานะเขาไม่ต้องการให้เรามองเห็นเช่นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็พูดคลิปนี้สั้นๆง่ายๆแล้วกันนะครับว่าเรื่องของนะการตัดสินใจนะครับที่จะก่อศึกสงครามกันเนี่ยเป็นเรื่องของคนมีอำนาจ ส่งกองทัพเข้าไปนะต่อสู้กันส่งงบประมาณอาวุธอุปกรณ์เข้าไปซึ่งประชาชนคนธรรมดาทำไม่ได้นะครับ มันประชาชนคนธรรมดาท่านจะชอบไม่ชอบนะจะเชียร์อะไรอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะท่านไม่สามารถสร้างนะสงครามได้นะเกมสงครามแบบนี้ท่านทำไม่ได้หรอก แต่ว่าท่านจะต้องระลึกรู้ไว้นะว่าถ้าท่านไม่ทันระมัดระวังตัวนะเพราะท่านไม่ทราบว่านี่มันคือเกมสงครามนะเพื่อผลประโยชน์ นะของคน ที่เขาทำอ่ะนะมันจะเกิดผลร้ายเนี่ยนะส่วนใหญ่ตกกับคนส่วนใหญ่ก็คือประชาชน นะครับที่อาจจะไม่ทันเกมนะเพราะฉะนั้น ท่านมัวแต่ไปเชียร์อยู่นะมัวแต่ไปให้ความสนใจผิดจุดผิดด้านกันนะครับเอาความสนใจนั้นนะกลับมาเตรียมตัวเองดีกว่านะกลับมาป้องกันตัวเองดีกว่า นะว่าเมื่อมันเกิดแบบนี้ขึ้นนะท่านอย่ามองโลกแบบอยากไม่อยากนะอยากเป็นอย่างนี้ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น รักฝั่งนี้เกลียดฝั่งนั้นนะทั้งหมดมันคือเกมของคนมีอำนาจที่สามารถจะ ตัดสินใจเชิงนโยบายนะตัดสินใจเรื่องงบประมาณตัดสินใจเรื่องของกองกำลังได้นะนั่นก็คือประชาชนคนธรรมดาเนี่ยทำไม่ได้ นะเวลาท่านโฟกัสไปโฟกัสให้ถูกจุดถึงผลกระทบที่จะตามมานะเมื่อผู้มีอำนาจตัดสินใจ ผลร้ายตกกับประชาชนคนส่วนใหญ่ ท่านจะป้องกันตนเองและครอบครัวอย่างไรกับผลที่ตามมา ท่านต้องมองโลกตามที่มันเป็นจริงเห็นตามที่มันจริงแล้วก็ เขาเรียกว่าหาวิธีการป้องกันตัวเองนั่นเองนะครับฟังพิจารณาก่อนก็เชื่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ